สวัสดีครับ ขอต้อนรับลูกค้าเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ตู่มิตรใหม่ Next Gen Ranger ที่อยู่ข้างผมคันนี้เป็นรุ่น XL Plus สี่ ประตู เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ แล้วก็มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เดี๋ยวเรามาดูขุมกำลังเขาว่าขุมกำลังเขาเนี่ยมาจากไหน ขุมกำลังของเขานะครับ มาจากนี่เลยอ่ามาจากเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี เราเรียกกันว่า สองจุดศูนย์ เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ มาตากล้องมาแพนดูเลย ก็นี่ครับเป็นเครื่องยนต์ เป็นเครื่องดีเซลขนาด สี่ สูบ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นแบตเตอรี่ แต่ผมบอกก่อนนะครับ เป็นแบตเตอรี่ธรรมดานะครับ เป็นแบตเตอรี่แห้งจากโปรโมโฟไม่ได้เป็น เอ ที เอ็ม อย่างที่ผมเคยรีวิวไปนะ เพราะคันนี้เป็น XL Plus สี่ ประตู XL Plus เนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่ไฟฟ้าปกติธรรมดานะครับ ก็ทำงานร่วมกันกับไดชาร์จ ซึ่งไดชาร์จฟอร์ดยังให้อยู่นะ สองร้อยห้าสิบ แอมป์ ใหญ่ๆแบบนี้เพื่อปั่นไฟนะครับ ช่วยในเรื่องของพัดลมไฟฟ้าที่มีกำลังถึง แปดร้อย วัตต์ เป็นพัดลมขนาดใหญ่นะ เป็นพัดลมรุ่นใหม่แล้วด้วย ก็ทำงานแยกกันอิสระจากตัวเครื่อง เวลาเราเหยียบอย่างเงี้ย เราเรียกม้าได้มากนะครับ เพราะว่าพัดลมกับตัวเครื่องเขาถูกแยกออกจากกันแล้ว ไม่ต้องมาใช้ตัวเครื่องสายพานในการปั่นให้พัดลมทำงานนะ แล้วก็หม้อกรองนะครับ หม้อกรองเนี่ยเป็นหม้อกรองแบบใหม่ ซึ่งเป็นหม้อกรองที่ใหญ่กว่าเดิม ดูดอากาศได้มากกว่าเดิม เพราะว่าคันนี้มีเทอร์โบอย่างที่ผมบอกไป ก็ช่วยในเรื่องของการอัดอากาศนะ ในส่วนของด้านหลังที่เราเห็นนี่เลยก็จะเป็นของเหลวนะครับ เป็นน้ำมันเบรก น้ำหล่อเย็น แล้วก็น้ำฉีดกระจก น้ำน้ำฉีดกระจกเห็นไหม มันจะเป็นฝาสีน้ำเงินนะ ส่วนฝาสีดำเนี่ยก็จะเป็นน้ำที่ผสมสารเคมีไม่ใช่น้ำเปล่าแบบนี้นะครับ เขาทำเพื่อให้เราเนี่ยดูว่าอย่างฝาสีน้ำเงินเนี่ยเราเติมเองได้นะครับ มันเป็นน้ำเปล่า ส่วนฝาสีดำเนี่ยมันเป็นน้ำผสมเคมี ก็ต้องอยู่ในความดูแลของช่างนะ แต่เราสังเกตได้ก็คือว่าอย่าให้มันเลยจุด mark นะ สีน้ำเงินนี้นะครับ แล้วก็อย่าให้มันต่ำกว่าจุดจุดจุด min นี้นะครับ อย่าให้เลยจุด mark เหมือนกันที่เป็นเบรกตัวนี้นะครับ อย่าให้เลยจุด mark อย่าต่ำกว่าจุด min เขาก็จะมีบอกอยู่ในนี้นะคันนี้ถึงจะเป็น XL Plus นะครับ ก็จะเป็นดิสหน้าหลังดำนะ แต่ว่าเราจะเห็นหม้อเบรกหม้อลมอยู่นะนั่นแหละรูปร่างเขาก็จะประมาณนี้นะครับอ่าพอเราปิดฝากระโปรงปุ๊บเราเจออะไร เราเจอสกู๊ปทรงฟิตเราเจอสกู๊ปทรงฟิตที่เป็นรูปกระทิงนะครับ รูปกระทิงลายใหม่เลย สีดำเงาอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้คุมโทนเป็นสีดำทั้งคัน แล้วก็พอมองลงมาเจออักษร F O R D อีกแล้วเนี่ย F O R D เนี่ยคืออะไร F O R D ก็คืออักษรที่มาพร้อมกับไฟ มีไฟทับทิมสามเม็ด อักษร F O R D เนี่ยเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเอาสีอะไรเลือกได้หมดเลย อยากได้สีที่ไม่ใช่สีดำก็ได้ ส่วนไฟทับทิมนี้อยากได้สีอะไรก็บอกได้เหมือนกัน เหลืองส้มขาว บอกได้หมด แล้วก็ด้านหน้านะเป็นไฟ multi-reflector ก็คือไฟหลอดไส้แหละแต่ว่าเขาใส่ที่ครอบไฟมาให้แต่เหมือนผู้หญิงอะนะใส่อายไลเนอร์แต่ไม่ใช่นะครับเจ้าของเป็นผู้ชาย มาดูในส่วนของด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วแบบเรียบมาพร้อมกับหมุดเงินซึ่ง คุมยาวไปจนถึงกันชนเลยนะกันชนซุ้มล้อเนี่ยทั้งซุ้มเลยยาวไปจนถึงด้านหน้าเลย คุมแบบเนี้ยเราใส่แม็กขอบสิบหก สิบห้าไม่ได้แล้วเราต้องขยับมาเป็นแม็กขอบสิบแปด ใส่ของแวมไพร์เข้าไปนะครับเป็นแม็กขอบสิบแปดสีดำคลิปด้วยสีเงิน มีหมุดสีดำล้อมรอบนี้ครับรัดด้วยยางซูเวก อ่า all terrain ยาง เอ ที นะขนาดสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็นโช้คอัพแบบ coil spring อิสระปีกนก อ่าด้านในนี้เลยนะครับแต่ว่าคันนี้ไม่ได้ยกนะก็ใส่เดิมๆเพราะว่าออฟเซ็ตของเขาที่ใช้มาเนี่ยยังอยู่ในมาตรฐานที่ขับขี่ได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนปีกนกอ่ามาดูในส่วนของ ด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะมีคำว่าเทอร์โบนี่เป็นโครเมียมนะครอบด้วยสีดำเมทัลลิกนี่เลยแล้วหล่อนี่เลยนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านมีไฟเลี้ยวมาให้นะกระจกเนี่ยดีนะผมบอกเลยมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยและเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องซื้อเพิ่มอันเนี้ยมันไม่ใช่ option เสริมเปิดใช้กันบ้างแล้วกันนะครับไม่ต้องกลัวมันพังมันไม่ได้เป็น option เสริมนะ โอเคด้านบนเนี่ยตัวรถก็จะเป็น ราวหลังคาแต่ว่าอย่าไปหัวเล่นนะครับเพราะว่าเป็นราวหลังคาซึ่งทำมาให้รถดูสวยดูหล่อนะครับดูเท่แค่นั้นไม่ได้รับน้ำหนักได้จริงนะเพราะว่าอันเนี้ยเขาทำมีแค่ตัวยิงกาวแล้วก็สี two-tone แค่นี้เองนะครับอย่าไปหัวเล่นก็ติดเพื่อความหล่อแต่ว่าแน่นหนาอยู่แน่นหนาอยู่นะครับแล้วก็มีใส่กันสาดใส่ติดฟิล์มรอบคันมีเบ้ามือจับเบ้ามือจับ ชื่อเต็มมันคืออะไรเบ้ามือจับกันรอยมันมีไว้ทำอะไรหนึ่งเลยคือใส่แล้วมันหล่อดูดีสองตามชื่อเลยครับมันใส่แล้วมันกันรอยสำหรับคนที่ใส่แหวนนะหรือว่าคนที่เล็บยาวอย่างเงี้ยเวลาล้วงไปอาจจะไปโดนสีรถนะแต่คือครั้งสองครั้งเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกนะครับแต่ถ้าหลายๆทีรถก็จะเป็นรอยสึกลงไปเรื่อยนะครับในชั้นของแลกเกอร์มันก็จะสึกไปเรื่อยๆเขาก็เลยมีเบ้าตัวนี้ขึ้นมาแน่นหนานะแล้วก็อยู่ได้นานหลายปีเลยแหละเนี้ย มากกว่าหนึ่งก็หลายแล้ว นะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นสติกเกอร์ลายกราฟิก นี่เลยนะครับที่เป็นลายโคลน มีคำว่า อาร์ เอ็น จี อาร์ Ranger สติกเกอร์สีออกเทาๆหน่อยนะครับหล่อๆเลย ในส่วนของด้านข้างเนี่ยด้านข้างก็จะเป็นบันไดขึ้น ตัวกระบะแบบซ้อนร่องกันลื่นนะก็ช่วยได้แล้วก็ตัวเหยียบเนี่ยแน่นหนานะครับขึ้นได้เป็นร้อยโลอ่ะผมเคยเอาเพื่อนมาลองขึ้นดูแล้วเหยียบได้นะครับ แล้วก็ในด้านหลังด้านหลังท้ายกระบะก็จะเป็นบาร์เหล็กแขนยาว เราเรียกกันว่าแขนยาวนะเพราะว่าแขนมันยาวจริงแขนมันยาวอย่างนี้เลยท้ายกระบะเนี่ยเป็นของ ที ที วาย Off-Road ด้านนี้ความพิเศษก็คือว่ามันจะช่วยกันในเรื่องของสัมภาระ ที่ไม่สามารถวางนอนได้ยกตัวอย่างเช่น เราอยากไปซื้อตู้เย็นนะครับแล้วอยากไปซื้อตู้เย็นเนี่ย ตู้เย็นเนี่ยมันเป็น เอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่สามารถวางนอนได้เพราะว่าถ้าวางนอนเดี๋ยวคอมเพรสเซอร์มันจะเสียเราก็ต้องวางตั้งใช่ไหมพอเราวางตั้งเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปบังไฟเบรกเดี๋ยวตากล้องมาดูตรงนี้เลยครับถ่ายไปที่นี่เลย อ่าขึ้นไปดูไฟเบรกอ่าปุ๊บ เนี่ยมันจะมีไฟเบรกเราตู้เย็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งประตูสองประตูเนี่ย เราอยากเอากลับบ้านเลยอ่ะเพราะตู้เย็นเราพังอ่ะเราอยากกินน้ำเย็นใช่ไหม วางตึ้งไปปุ๊บไอตัวเหล็กตัวเนี้ยมันก็จะช่วยกันนะ ช่วยกันไอตัวตู้เย็นอ่ะไม่ให้มันไปชนกับตัวตัวรถตัวหลังคานะครับแต่ว่ามันจะบังไฟเบรกแต่ไม่ต้องห่วงมันบังไฟเบรกก็จริงฟอร์ดก็มีทำไฟเบรกที่สามให้แล้วอยู่นี่นะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้ไม่ต้องใส่เพิ่มสปอยเลอร์เนี่ยมันมาพร้อมกับตัวที่ปิดฝากระบะด้านหลังที่เปิดก็อยู่นี่เลยง่ายๆนะครับ และคันนี้ก็ยังได้ กันชนท้ายนะครับแบบเหล็กขึ้นมาซึ่งเป็นกันชนท้ายที่แบบดีมากเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันกันด้านข้างเนี่ย ปื๊ดเนี่ยด้านข้างนะปกติมันกันแค่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ของ ที ที วาย รุ่นนี้เขากันตั้งแต่เนี่ยซุ้มล้อหลังมาเลย ยาวจากฝั่งนึงไปอีกฝั่งนึงเลยนะ ยาวไปเลยอ่ะมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงซึ่งลากได้ สามจุดห้า ตันนะครับแล้วก็มีไฟสองป้ายทะเบียน อักษร Ranger เป็นแบบปั๊มลงไปอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็มี ที่ไฟท้ายเนี่ยเขาจะมี ตัวครอบนะทำให้มันหล่อแหละแล้วก็ ไฟ ก็เป็นไฟหลอดไส้ปกตินะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนสองกันนิดนึงเดี๋ยวดูก่อนว่ารถเขาเสร็จหรือยังข้างในอ่าได้อยู่ได้อยู่ ภายในของเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะครับภายในเป็นเบาะผ้าจะไม่มีแอร์หลังนะ เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยจะไม่มีแอร์หลังเดี๋ยวลองขึ้นไปนี่ ขึ้นขึ้นลงสะดวกนะ เพราะว่าเขามีมือจับแล้วเขามีที่จับอยู่ที่เสา บีนะครับก้าวขึ้นมาปุ๊บขึ้นมือจับเลยไม่ต้องมานั่งแงะตรงนี้แล้วก็โหนขึ้นมาเพราะว่าถ้าคนที่มีสรีระตัวเล็กหน่อยอ่ะ จะจะจะเอื้อมมือมาจับเนี้ยลำบากอยู่นะฟอร์ดเขาก็เลยคิดค้นขึ้นมาทำตัวจับเพิ่มขึ้นมาที่เสา บีนะครับ อ่าแต่ว่ามีไฟ ให้ชาร์จอยู่ สิบสอง โวลต์นะเป็น output สิบสอง โวลต์ด้านนี้แล้วก็อันนี้วางกระเป๋าตังวางมือถืออะไรก็วางได้เป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะครับ อ่า อันนี้ก็คือตอนสอง นะครับ เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ตากล้องมาดู อ่าแล้วก็หลายท่านเนี่ยเขาสอบถามว่าแล้วพวกแม่ลงแม่แรง อ่า แม่แรงถึงจะเป็น เอ็กซ์ แอล Plus มีแม่แรงมาให้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเราพับเบาะมาได้นะพอเราพับเบาะเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นแม่แรงแม่แรงจะอยู่นี่นะครับกล้องอาจจะแทนแทนไม่เห็นนะ มันมืดไปนะครับเนี่ยแม่แรงจะอยู่นี่เลย นะครับอ่าโอเควันนี้พอมีแม่แรงเสร็จก็ต้องมีเครื่องมือใช่ไหม เครื่องมือที่เอาไว้แบบว่าขันแม่แรงเราก็ยกเบาะขึ้นมา เนี่ย ยกเบาะขึ้นมาเสร็จเราก็จะเห็นเครื่องมืออยู่ข้างในนะครับอ่าให้ตากล้องแพนเข้ามา เครื่องมือเนี่ยมันอยู่ใต้เบาะนี้เลย อ่าที่มัดไว้นะครับนั่นแหละครับ เบาะเนี่ยมันยกได้นะครับแล้วก็พับได้ แนวราบไปเลยอ่าแล้วก็ปิดปกติลงไปนะครับ มาดูในส่วนของแถวหน้าตอนหน้ากัน ก็อย่างที่บอกขึ้นลงสะดวกนะเนี่ยมีที่ตรงที่จับ สบาย เออ เนี่ยครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล Plus เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed กุญแจไม่ได้เป็น push start นะกุญแจเป็นแบบเข็มนะครับไขปกติหน้าจอหน้าจอ เป็นแบบสิบนิ้วหน้าจอเรือนไมล์แปดนิ้ว นะครับก็ยังมี multifunction อยู่ ถึงจะน้อยนิดแต่ก็ยังมีนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงอันนี้ก็ปรับด้านหน้าของตัวเรือนไมล์เนาะปรับไปปรับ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  ก็มีเบรกมือ แอร์เนี่ยไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับ อืม แล้วก็ไม่ได้มีที่ชาร์จ wireless นะแต่ว่ามีที่ชาร์จ มีสาย Type A แล้วก็ Type C มาให้ อ่าในส่วนของกระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับด้านหน้า มีไฟ auto ให้นะอย่างดีเลย โอเคก็ลูกค้าท่านไหนนะครับถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า สอง ห้า สาม สามหรือจะแสดงความคิดเห็นเข้ามาที่ ตู่มิตรใหม่ในช่องทาง YouTube นี่เลยนะครับยังไงเดี๋ยว อี พี นี้ผมขอตัวไปก่อนเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยจะทำอะไรกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรถยนต์ Ford Next Gen รุ่นต่อไปด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ